ต่อไปจะเป็นตัวนี้ก็แก้มแดงๆนะคะ ป้าก็จะ ใช้เข็มเบอร์5เบอร์ 7/0 ไปเลย ขึ้นโซ่ไป5ก็จะเหมือนกันเวลาแต่งตัวตุ๊กตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงกลมมีตัวหมานั่นแหละที่ทรงแปลกๆไป ขึ้นโซ่ไป3แล้วก็ F ไปค่ะ พวกที่ทำสองข้างอย่างแก้มเนี่ยมันต้องมีสองข้างตาเนี่ยมันต้องมีสองข้างเราก็ต้องนับด้วยว่าข้างหนึ่งเราทำเท่าไหร่อีกข้างหนึ่งก็ทำให้เท่ากันแต่ถ้าเป็นจมูกอย่างเงี้ยไม่ต้องนับค่ะ ไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ไม่ได้นับ <laughs> มัวพูดไงพอตอนพูดก็จะไม่ได้นับส่วนใหญ่ตัว ที่ใช้ตกแต่งหน้าตาเนี่ยค่ะ กลมๆจมูกปากโบอะไรพวกเนี้ยป้าจะทำทิ้งไว้ก่อนค่ะว่างๆป้าก็นั่งทำแบบเวลาดูทีวีเวลาฟังเพลงดูละครอะไรเงี้ย ป้าก็จะถักเก็บไว้ พอจบแถวเราก็แทงตรงเนี้ยค่ะ ดึง ปุ๊บกลับมาก็จะได้แบบนี้ ก็จะมาติดตรงนี้ ทำอีกอันนึงเหมือนกันเลยค่ะเท่ากันเลยนะคะเสร็จแล้วก็ทำตาค่ะ ตัวนี้ก็จะตาโตกว่าตัว เมื่อกี้หน่อยนึงนะ ก็ถ้าอยากได้ตาโตเราก็ใช้เข็มเบอร์5เบอร์ 7/0 1 2 3 4 5โซ่5ไปเท่ากันกับอันนี้ค่ะตาก็จะเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะนิดเดียวแต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะ ขึ้นโซ่ไปสัก2แล้วก็ ลงเป็น F นี่แหละ แต่ว่าทำให้เตี้ยกว่านิดนึง ป้าก็ไม่ได้นับอีกแล้ว <laughs> เสร็จ โอเคก็จะได้ประมาณนี้ เราก็แทงที่หลักนี้ F หลักแรก แทงเสร็จก็ดึงลอดกลับมาตัด ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วตาก็ใส่ตาขาวเหมือนกันเลยค่ะต่อไปเป็นปาก เราก็ขึ้นโซ่ไปเหมือนกันเลยค่ะใช้เข็มเบอร์ 5/0 นะอันนี้เป็น ทำเล็กๆ โซ่ 1 2 3 4โซ่4ก็พอแล้วก็แทงที่ สีทำเหมือน ตาครึ่งหนึ่งขึ้นโซ่ไป3แล้วก็ ทำ F ครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่ง F ครึ่งตา ไม่ใช่ครึ่ง F <laughs> บอกไปเรื่อยเปื่อย ครึ่งตา เอ้ย ครึ่ง ใช่ ครึ่งตา พอได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็โซ่3ปิด ลงที่กลาง ตรงกลาง แล้วก็ดึงลอดกลับมา ตัดไหมเลย เอาไปไว้ข้างหลัง นี่ จัดทรงนี่ก็จะได้ปากแบบนี้ค่ะ คล้ายๆรูปหัวใจ คล้ายๆยิ้มยิ้มหน่อย คราวนี้เวลาทำ ตุ๊กตาเนี่ย อย่าให้มันเหมือนมากนะคะ แบบนี้มันเหมือนมากเกินไปไหม <laughs> เสียวไหม อันนี้เป็นโบค่ะ 1 2 3 4 5 โบเนี่ย เวลาทำตัวตัวหนึ่งมันจะมีโบติดเนาะ ขึ้นโซ่ไป3หรือ4ก็ได้ ถ้าเราทำโบใหญ่ก็4 ถ้าเราทำโบเล็กก็3อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลง F ที่กลาง 1 2 3 จะ4ครั้งก็ได้ ถ้าทำโบใหญ่ๆก็4ครั้ง แล้วก็โซ่3ปิด ลงที่กลางวง ดึงลอดกลับมา ได้โบข้างหนึ่งแล้ว ขึ้นโซ่ไปอีก3 F ลงไป4 F ข้างเมื่อกี้4ข้างนี้ก็4เอาให้เท่ากัน ถ้าข้างเมื่อกี้3ข้างนี้ก็3เอาให้เท่ากันค่ะ 4ได้แล้วเราก็โซ่3ปิด 1 2 3ปิดลงมาแทงลงไปตรงกลางวง เสร็จแล้วมุมเนี้ย ตรงห่วงเนี่ย ดึงขึ้นมาปุ๊บเอาคล้องตรงนี้ คล้องแล้วดึงเส้นหลังไป จับให้มันเท่าๆกันก่อน ดึงเส้นหลังไปแล้วดึง นี่มันจะได้โบที่ตรงกลางเล็กๆเห็นไหมคะ ปุ๊บเราก็มาติดตรงนี้ เนี่ย เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือการแต่ง หน้า ต่อไปถ้าเป็นตัวนี้เราจะแต่งยังไงดี เนี่ย เวลาป้า ทำตุ๊กตา <laughs> มีหมดทุกอย่าง ป้าก็จะทำเนี่ย ถักพวก อะไรต่างๆนานาเนี่ย ตาอะไรไว้อย่างเงี้ย แล้วค่อยมาติด อย่างสมมุติอันนี้เราลองเอาที่เราทำไว้แล้วนะ ติด สมมุติเป็นตัวนี้เราก็ติดแบบนี้ แบบนี้ อันนี้ก็เนี่ยที่ป้าบอกถ้าเป็นตัวเล็กๆเราจะใช้แค่ คราวนี้มาถึงตัวนี้ ตัวนี้เขามีปาก จริงๆก็ต้องเป็นสีเหลืองหรือสีส้ม แต่เราหนี บางสิ่งบางอย่างเราก็จะใช้สีเขียวค่ะ ก็ขึ้นโซ่ไป5แทงที่โซ่แรกเหมือนเดิมเลยค่ะ พวกนี้มันจะทำเหมือนกันนะคะ เวลาตกแต่ง ก็ขึ้นโซ่ไป3แล้วก็ F ลงไปในวงเนี่ย 12 ครั้งหรือ 10 ครั้ง เอา ให้ขนาด ปากเนี่ย เอาให้กะให้พอดี เดี๋ยวนะคะ มันก็จะเหมือนทำตา แต่ทำตาเราทำให้บานๆกลางๆออกถูกไหม เป็นกลมๆ แต่ทำปากเราจะทำให้มัน เนี่ยแหลมเข้าอย่างนี้ เนี่ย อีก2ครั้งก็พอแล้ว 1 2แล้วเราก็ จับมาชิดกันเลย แล้วก็แทง1โซ่3เราไม่แทงเราแทงตรงนี้ ดึงลอดกลับมา เสร็จแล้วแหลมๆ นี่ได้แล้ว พวกปลายไหมเราก็เก็บไว้ข้างใน เวลาเราติดปืนกาวเราก็ยิงแบบนี้ ยิงให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วเราก็มาติดนี่ เห็นไหมคะ ก็จะได้แล้ว แล้วตัวนี้มันต้องมีคิ้ว ก็ ร้อยด้ายใส่เข็มทำเป็นคิ้วแบบนี้ ก็เสร็จค่ะ ไม่เหมือนนะ ปากเราไม่ได้สีส้ม ไม่เหมือน <laughs> ต่อไป ตัวนี้ก็แต่งเป็นอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้แหละที่เราใส่โบแล้วก็เนี่ย เราทำจมูกกลมๆสีเขียวก็ได้ แล้วก็โบสีเขียวมันจะได้ไม่เหมือน ตาก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง อันนี้ก็เป็นตัวนกฮูก ทีนี้ตัวนกฮูกมันก็ต้องมีปีกด้านข้าง เราทำปีกด้านข้างก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แทงที่โซ่แรก ขึ้นโซ่ไป3 F ลง กลางวงกลม 9 ครั้งค่ะ 2 3 9 9 แล้วโซ่3พลิกกับหลังหัน ลง F กลับมาค่ะ 1 ทำครึ่งวงกลมนั่นแหละ ครึ่งหัว ครึ่งหูไม่ใช่ครึ่งหัว <laughs> ครึ่งหนึ่งของหู F กลับมา เวลาแต่งหน้าตุ๊กตามันก็เป็นศิลปะอยู่นะ แต่งให้มันสวยงามน่ารักมันก็จะขายง่ายเนาะ พอสุดแถวแล้วก็ โซ่3ค่ะ แล้วก็จบ เนี่ยแทงลงตรงมุมนี่แหละ ดึง ให้สุดเลย ตัดไหม เสร็จเรียบร้อย เวลามาติดเราก็มาติดขอบขอบนี่นะคะ ป้าทำไปแล้วอันหนึ่ง ติดขอบขอบตรงนี้ นี่ ก็ปืนกาวยิงตรงนี้ แล้วก็ติด ก็จะได้หน้าแบบนี้ แต่หูนกฮูกจะไม่เป็นอย่างนี้นะ หูนกฮูกก็จะเป็นอันเล็กๆ ทำ ใช้ไหมใช้ ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะคะ ทำแถวเดียวนี่แหละเล็กๆ แล้วก็มาติดตรงนี้ สองข้าง อันนี้มันเป็นตัวหมีไง ป้าเอามาเป็นแบบเฉยๆ แต่นกฮูกจะเป็นหูเล็กๆประมาณนี้นะคะ ประมาณแถวเดียวนั่นแหละ แต่แถวยาวๆหน่อย เนี่ยพอเราทำวางแบบอะไรเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้ เราก็เอาปืนกาวมายิงเนี่ยค่ะ ก็ยิงไป ป้าก็ใช้ปืนกาว ป้าวาง พอมันร้อนจัดป้าต้องวางไว้บนกระดาษไง เพราะว่าถ้าไปวางบนโต๊ะบนอะไรมันก็ติดโต๊ะไปเรื่อย ป้าก็เอากระดาษรองมาเลยติดกระดาษมา ใช้มาอย่างโชคโชน <laughs> เนี่ยแหละเวลาป้าติดป้าก็มาเลือกเอา เนี่ยที่ป้าถักไว้ต้องติดอะไรบ้างนะ ป้าก็มาเลือกเอา อันนี้ดอกทานตะวัน ก็ตามนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วิธีแต่งหน้าแต่งตา ข้อสำคัญก็คืออย่าแต่งให้มันเหมือนนะคะ ให้มันมีข้อแตกต่างบ้าง อันนี้เดี๋ยวเราก็ ร้อย เนี่ยร้อยไหมใส่เข็มเสร็จเราก็มาทำเป็น3ขีด 1 2 3เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จากป้าพจน์โครเชต์ โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ